นี่ครับอาหารชั้นสูงของเรา
ถือมีดไหม ถือมีดมาแต่ใส่ผักกันไป
จะเป็น
แล้ว
ไข่มดแดงนะครับ
ถือ
เอาไว้กัน
มีดใส่ผัก
แป๊ม แนะนำเครื่องปรุงดู
นี่อย่างเนี้ย
เครื่องปรุงของเรามีอย่างแน่เนี่ย
ว่าไป มาดูที่ยัง
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ปลาร้าแซ่บปลาร้านัว
ปลาร้าปลาแดกปลาแดกครับ ผงชูรส พริกป่นน้ำปลาข้าวคั่วดิ เดี๋ยวค่อยไม่เอาข้าวคั่วครับ
ก็กว่าตลาดเบอร์ต้นมาส่ง
หอมหอมหอม สามสี่อย่าง เดี๋ยวจะให้น้องปอมแปมก้อยไข่มดแดงให้กินมื้อนี้ครับร้อย อ่าดีใจน้องปอมแปมซอยหอมซอยหอม เออ ซอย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 
ใส่บะเดได้ปะ
ซอยไปเลย อืม แสบๆด้า เฮ้ยเบิ่งเชฟเชฟ เชฟตัวน้อย เดี๋ยวให้ปอมแปมซอยหอมแล้วกันนะครับ ต่อไปซอยหัวหอมแดง เฮ้ยมาทานอีหลีวะ <laughs> เบาเลือดเด้อ เอ
ตัวเป็นได้แบบนี้ฮะ
ซอยหอมคือไห้ <laughs> น้ำตาออกแสบตาแล้ว มาทานมาทาน แจ๋ว โอเคใส่เอาไว้ในจานมาที่นี่ แล้วก็เอานี้มาซอยแบบนี้นี่นี่
อ๋อ
ใส่จังไหน
จ้ะ
ใช่
คือจะหอม
ครับ
ซอยผักชี หรือว่าหอมป้อม นี่ เบานิ้วเบานิ้ว
ยากจัง
ไม่ไม่ได้ผม
<laughs> อันนี้หอมเปรย์ซอยหอมเปรย์
เอาก็
โอเคเข้าซอยหอมแล้วแล้ววันนี้จะเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงน้องปอมแปมเสียสู่กินครับ ยิ้มหน่อย ใส่ยังนั่นนะ
ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วบ่ โอ
เออน่ะ
้ ใส่ข้าวคั่วเลยจี
เป็นผง
ใส่ยังอีก
ผง
พริกผงใส่เบิร์ดนั่นเลยบ่ <laughs> สาวน้อยเฮ็ดกับข้าวสู่กินครับ
พอละพอละมันเผ็ด
ต่อไปเจ้าไข่มดแดงลงครับบัดนี้
แล้วน้ำปลาอย่างที่ลงพวก
เฮ้ยใส่อะไรก่อนบ่โอ้
อาจิโยโมโตะ
ไอ้เหี้ยโต๊ะ พอแล้ว
น้ำปลา ปลาซอนนี้
ใส่น้ำปลา ป๊าบป๊าบป๊าบ
ปลาซอนเออไม่ใช่ซอน
โอ้
อ๋อ ตามด้วยปลาร้า
ปลา
พยายามพยายามกันดื่ม
เขย่าก่อนดื่ม อึกดูอึกจักอึกดู ว่าว่าเอ้ย
หาลง เตะซ้อนนี่ก็แหละ
ใช้ยักซ้อนนี่
สองส่วน
สองซ้อนแม่นบ่ล่ะ
ส่วนเดียวว่า
ว่าเออพอก่อน
มันสิเข้ม
<laughs> มันสิเค็ม ปิดฝาดื่มก่อนดื่มก่อน <laughs>
คนให้มันเข้ากันก่อน
หอมลง หอมลงหอมลงหอมหอมลงโคตรใส่กันแล้วใส่บดาใส่ที่หลัง หอมลง หอมลงคนไปก่อน หอมลงก่อนใส่บดาลง
เดี๋ยวใส่หอมมาดิใส่หอมครับ อืม
บ่ได้เลย
ใส่ไปเลย ใส่ทาใส่เบิดด้วยดูแปมเอาทาเท่ๆดู <laughs>
โอ้ยที่ครับ
โอเคพ่อว่าแต่ ว่าทานังคืองามแท้วะ ผู้ใดสอนให้
คนนะกันคนคนคนกลางมันเข้ากันแล้วมันแต่น้องที่หลัง
บ่มีหยัง
แปมนี่แหละวู้
คนคนแล้วเข้ากันดีๆกันแล้วจะเอาไปเอาใครก็ได้ลง
เขาทาแท้วะ อ้าวคนคนคน
ช่วงกลางก่อน โอเคโอเคเออ ใครก็ได้ลงไหม
อ่ะใส่ไข่มดแดงบาดเลย
เปลี่ยนเป็นพี่ได้แต่
เอาถ้าเปลี่ยนทันพี่เปล่าใส่ใส่ใส่โอ้แต่แซ่บเถอะวะ
โอ้ย ค่อยๆเฮ็ดกันเลยนะ ค่อยๆเฮ็ดกันเลย
คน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  อืมหอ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 ม
ต่อไป
อื
ต่อไปเห็นยัง
มต่อไปก็คนไปเรื่อยๆ คนไม่เข้ากันอ่ะซีเมืองดู
แซ่บเวอร์ ให้พวกชิมนะ ต้อง
เข้ากันไป
ชิมต้องพวกชิมมา
เข้ากัน
ต่าง
เข้าแล้วบ่
เดินเดินซ่อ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 น
นี่เนี่ยซิมด้วยนี่
ซ่อน ซ่อนชิม
โอ้เผ็ดเผ็ดแกล้างซ้อนก่อนล้างซ้อนก่อน
เอาชิมมาเนี่ยซ่อนชิมเรียกว่าตะดือชิมซ่อนชิม
เออ เอาซิม
คือกูก็ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนแนวชิมนะ เอาเงินหนาจะกล้องมา
แซ่บป่ะ
แซ่บจ้ะ
เฮ้ยโอเคไปเดี๋ยวเข้าไปจัดจานเสิร์ฟเฮา ใส่ใส่ใส่จัดจานแล้วป่ะ บ้าขอทาแท้ ได้พักยังมากินกับเนี่ย แล้วแซ่บใช่ป่ะ
จุน้ำมันแม่กู
อืมเอากินลองมึงดูซิมมึงดู
เออจุเพื่อน
กับ
แซ่บอยู่จ้ะ
โอ้ พักเถอะวะกินกับผักยังนั่น หอมเพ <laughs> ใช่ป่ะ อืม หวนนะ
ทำใจจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวแซ่บน้ำนะมาบ่ไหวบ่ไหวต้องซีมก่อนต้องซีมก่อน ต้องซีมน้ำก่อน ซีมน้ำปอมแปมก่อน แซ่บไปดีป่ะ
มามา
อืม ผ่านผ่านผ่าน
จุน้ำมันครับ
มาตรฐาน โอเคครับ แปมแปม คลิปต่อไปเอาจะเฝ้าจะเฝ้า คลิปต่อไปที่เฮ็ดยังเกาะ
ซุปหน่อไม้
เฮ็ดซุปหน่อไม้ คลิปนี้อย่าลืมด้วยนี่ แซ่บนัวขนาด ถ้าชอบอย่าลืมกด
ไลค์
กดยังอีก
ซับสไครต์ด้วยจ้ะ
กด subscribe ได้จ้าเดี๋ยวพอครับปอมแปมคลิปต่อไปครับซุปหน่อไม้ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ